ลิซ่าลุยเดี่ยวอินปารีสเฟรเดริกส่งบอดี้การ์ดดูแลไม่ห่างน่ารักดีต่อใจที่สุด ก้าวขึ้นแท่นซุปตาระดับโลกเลยก็ว่าได้นาทีนี้สำหรับไอดอลสาวคนเก่งลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสา มโนบาลเพราะไม่ว่าเธอจะปรากฏตัวไปที่ไหนก็เป็นที่ฮือฮาและถูกจับตามองไปหมด ขณะเดียวกันยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมของเธอก็พุ่งกระฉูดขึ้นทุกวันจนทะยานสู่ เก้าสิบเก้า ล้านคนแล้วเรียบร้อย ล่าสุดลิซ่าแบล็คพิงค์ได้อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสเธอไปที่ที่เซียวหลงคาน สาขาปารีสกับอลิส ผู้จัดการส่วนตัวผู้ที่พบเห็นเผยว่าเจอลิซ่ากับบอดี้การ์ดชายสามคนเพื่อนผู้หญิง ที่ไปดูบอลด้วยกัน และอลิส ผู้จัดการส่วนตัว หนึ่งในบอดี้การ์ดชายคือคนขับรถ บอดี้การ์ดส่วนตัวของเฟรเดริกอาร์โน มหาเศรษฐีหนุ่มที่กำลังมีประเด็นข่าวกับสาวลิซ่านั่นเอง อย่างไรทริปฝรั่งเศสนี้ก็ขอให้ลิซ่าของเรา happy enjoy ในทุกวันนะคะ